เขานอกใจคุณจริงๆใช่ไหม คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิป random นะคะ เราจะมาดูกันนะว่าเขานอกใจคุณจริงๆหรือเปล่านะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะสำหรับใครนะคะ สนใจอยากดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ การอ่านไพ่เนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมเนาะไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อาจจะไม่ใช่ดวงของคุณโดยตรงนะคะ มันอาจจะเป็นพลังงานโดยรวมของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เอาละค่ะก่อนที่จะไปเข้าหัวข้อเนี่ยเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ถ้าคุณกำลัง รู้สึกกับคนรักประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ มาดูพลังงานกันก่อนนะคะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณ อยากไปต่อแต่คุณยังไม่ค่อยมั่นใจในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ คุณยังรู้สึกว่า มันขาดอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าคุณรู้สึกว่า คุณทุ่มเต็มที่เลยในความสัมพันธ์นี้ คุณทำเต็มที่เลย แต่ว่า คุณกลับรู้สึกว่า ทำไมคุณได้รับกลับมาน้อยจังเลย ทั้งๆที่คุณใส่ใจอะเต็มที่มากๆนะคะ คุณมีความกลัวแล้วก็มีความกังวลว่าเขาเนี่ย จะกลับไปหาคนเก่าของเขา หรือว่าคุณกลัวว่าเขาเนี่ยจะแอบคุยกับคนเก่าๆของเขา และสุดท้ายนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ย คนที่คุณคุยอยู่หรือว่าแฟนของคุณเนี่ย เขาเจ้าชู้มากๆเลยอะ เขาแบบเจ้าเสน่ห์มากๆ อัธยาศัยดีมากเลย เป็นคนที่จิตใจแบบจิตใจดีมากๆเลยอะ แล้วคุณก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจว่า เขาเนี่ย จะมีใจให้คุณคนเดียวจริงๆไหม คือคุณไม่ได้มั่นใจในตัวเขาสักเท่าไหร่ นะคะ ถ้าพลังงานตรงนะคะ ถ้าเป็นไปตามนี้ไปต่อกันนะ มา เขานอกใจคุณจริงๆใช่ไหม เขาไม่กล้าหรอกค่ะ เขารู้สึกว่าถ้าการที่เขานอกใจคุณเนี่ย เขาไม่สามารถปิดบังได้หรอก ยังไงคุณก็จับได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาไม่ทำค่ะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขาโอเคแล้วอะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยดูแลเขาดีมากๆแล้วอะ เขาแทบจะไม่ได้ต้องการอะไรอีกแล้ว นะคะ เขารู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เด็ดขาด ถ้าได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ คือ ตัวคุณเนี่ย จะเป็นคนที่เหมือนกับชัดเจน เด็ดขาดตรงไปตรงมา ได้บอกได้ ไม่ได้บอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางที่เขาจะ กล้าทำอะไรให้คุณรู้สึก ไม่ค่อยโอเค หรือว่าเขาไม่กล้าที่จะไปนอกใจคุณแน่ๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขารู้สึกว่า คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วอะเขาไม่ได้ต้องการอะไรอีกแล้ว เขาอยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยเขารู้สึกสบายใจ รู้สึกเหมือนได้อยู่ที่บ้าน ได้อยู่กับครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ย เขามองคุณเป็นหนึ่งในครอบครัวของเขาไปแล้วอะไม่มีทางที่แบบเขาจะนอกใจคุณแน่ๆนะคะสำหรับลัคนาราศีเนี่ย อาจจะเป็นของคุณหรือไม่ก็ของเขาก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ในราศีสิงห์นะคะ ราศีพฤษภ ราศีตุลนะคะ หรือว่าราศีธนูนะคะ โอเคนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ